สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของการอัปเดตข่าวสารการย้ายทีมสโมสรอาร์เซนอล เรามาเริ่มมาที่นักเตะนะครับที่จะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลเป็นรายถัดไปนะครับอันดับที่หนึ่งตอนนี้นะครับยกให้เป็นในส่วนของจูเลียนทิมเบอร์นะครับกองหลังตัวเก่งของสโมสรอาเจ็กอัมสเตอร์ดัม ตามมาด้วยอันดับสองนะครับโรมิโอราเวียนะครับของสโมสรเซาท์แฮมป์ตัน และอันดับที่สามนะครับจะเป็นทิโมธีคาตาเย่นะครับของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ตามมาด้วยอันดับที่สี่นะครับเจาคอนเซโลนะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ และอันดับที่ห้านะครับอีวานเปสเนดานะครับของสโมสรเรอัลวายาโดลิด ข่าวแรกในวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของข่าวของดีแคนไรซ์นะครับโดยทางฟาบริซิโอนะครับโรมาโน่นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางสโมสรอาร์เซนอลและก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับได้ตกลงในส่วนของเงื่อนไขนะครับ การผ่อนจ่ายของดีแคนไรซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยค่าตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าทั้งสองสโมสรนะครับสามารถตกลงในส่วนของราคาของนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับ แต่ปิดปัญหาในส่วนของการผ่อนจ่ายนะครับในส่วนของค่าตัวนักเตะนะครับที่อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอนะครับในการผ่อนจ่ายเป็นระยะเวลาสี่ปีนะครับแต่ทางสโมสร เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับต้องการในส่วนของการผ่อนจ่ายเพียงแค่สิบแปดเดือนเท่านั้นนะครับแต่ในล่าสุดนะครับทั้งสองสโมสรสามารถตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของเงื่อนไขในการผ่อนจ่ายนะครับโดยทางโรมาโน่นะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าในส่วนของขั้นตอนการตรวจร่างกายของนักเตะนะครับน่าจะเกิดขึ้นภายใน สองถึงสาม วันนี้นะครับและก็อาจจะมีการ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในระยะเวลาต่อมานะครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นการยืนยันได้ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่าดีลของดีแคนไรซ์กับอาร์เซนอลนะครับจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับข่าวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะอย่างโรมิโอราเวียนะครับนักเตะของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับ จากในกรณีนะครับที่อาร์เซนอลสามารถประสบความสำเร็จนะครับในการปิดดีลดีแคนไรซ์อย่างเป็นทางการนะครับน่าจะส่งผลให้ดีลของโรมิโอราเวียกับอาร์เซนอลนะครับจะมีความคืบหน้าอย่างแน่นอนนะครับ โดยทางสื่อนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าการที่ทางอาร์เซนอลนะครับสามารถปิดดีลดีแคนไรซ์ได้นะครับจะส่งผลให้สโมสรนะครับเดินเครื่องในการ เจรจานะครับในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมทัพนะครับโดยปัจจัยสำคัญนะครับน่าจะขึ้นอยู่กับโทมัสปาเต้นะครับ ตัวกลางของสโมสรอาร์เซนอลอีกรายนะครับถ้าเกิดว่านักเตะนะครับตกลงใจในการย้ายออกจากสโมสรในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับน่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้ดีลของโรมิโอราเวียกับอาร์เซนอลนะครับเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ โดยทางต้นสังกัดของนักเตะนะครับมีการติดป้ายราคานักเตะไว้อยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านปอนด์นะครับแต่ทางสโมสรอาร์เซนอลน่าจะยินดีในการ เจรจานะครับยื่นข้อเสนอฉบับแรกอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับก็ถือว่ายังคงมีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่เราจะเห็นในส่วนของนักเตะอย่างโรมิโอราเวียนะครับเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสองดีลที่น่าสนใจนะครับในการคว้าตัวนักเตะอย่างดีแคนไรซ์นะครับและก็นักเตะอีกรายอย่างโรมิโอราเวียนะครับในการเสริมแผงกองกลางของอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ในการกลับไปนะครับลุ้นแชมป์กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ